สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากนะคะ ซึ่งวันนี้เนาะแนวทางที่จ๋านำมาฝากก็คือว่ามันเป็น เรื่องราวความฝันที่หลายท่านอาจจะ เชื่อกับไม่เชื่อเนาะ มันก็อยู่ที่ดุลพินิจของหลายท่านนะคะ ถามจ๋านะคะว่า อ่ะทำไมนะคะจ๋าถึงเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็อยากให้เพื่อนๆได้โชคเหมือนกันนะคะ เพราะว่านะ เพราะว่าสามคืนนะสามคืนติดที่จ๋าฝันตัวอะไรไม่รู้ <laughs> อ่ะสามคืนติดนะคะ ที่จ๋าฝันนะคะว่าอ่า ย่าเฒ่ามาเข้าฝันนะ แต่แต่แปลกคือเมื่อคืนเมื่อเมื่อวานอะเออคืนวานนะอ่าไม่ใช่คืนคืนนี้นะคะ เมื่อคืนวานมาเข้ามาหาทั้งพี่ชายแล้วก็จ๋านะคะ แต่ว่าเมื่อคืนมาหาจ๋าคนเดียว แต่ไอ้ด้วยความที่ว่า ย่ามาหาบ่อย ไอ้ด้วยความที่แล้วเราอ่ะก็เป็นคนที่แบบว่า ถ้ามาบ่อยอ่ะก็เหมือนมันกลายเป็นเรื่องปกติเลยนะคะจ๋าก็เลยอ่ะตั้งใจถามเลยดีกว่าเออถามแบบคักๆเลย ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะเชื่อไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางครั้งนะคะเราอยู่ที่ไหนจิตเราอยู่ที่ไหนหรือว่าเราบางคนอาจจะคิดไปเองสมมุติไปเองอะไรประมาณนี้เนาะก็ลอง ลองพิจารณาดูก่อนนะคะบางท่านเนาะ อ่ะมาฟังกันเลยนะคะก็ก่อนอื่นนะคะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปนะคะก็คือว่าจะได้รับรู้เลขเด็ดก่อนใครเลยนะคะก็เออกดกริ๊งไว้รอเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ก็คือว่านะคะก่อนที่จ๋าจะบอกว่าสามคืนติดแล้วที่ย่าเฒ่ามาเข้าฝันนะแต่แต่ละคืนน่ะได้เลข ตลอดเลยนะคะ อ่ะครั้งแรกนะคะที่จ๋าตั้งใจไว้แล้วซื้อลอตเตอรี่เนาะ คือว่าตอนแรกอ่ะจ๋าก็อ่าภาวนาในใจนะคะว่าก็อยากได้โชคนะคะก็คือว่าถ้าถ้าย่าจะมาย่าได้ย่าจะมาก็อยากให้มาให้โชคมากที่สุดนะเพราะว่าอย่างน้อยๆย่าก็เคยเป็นเซียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเซียนอะไรก็ช่างนะคะอันเนี้ยคือว่า รู้อยู่ในใจของเรานะคะเพราะว่าย่าย่าย่าแกก็เป็นเซียนอยู่เหมือนกันอืม แล้วเออ คราวนี้นะมันก็เจอเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นบ่อยนะคะบ่อยบ่อยจนแบบว่า เราเราไม่ได้รู้สึกกลัวนะคะที่ย่าเสียไปอ่ะแต่กลายเป็นเหมือนกับว่า เหมือนกับท่านยังอยู่กับเราตลอดเวลาเออบางบางคนก็อาจจะกลัวนะคะแต่แต่ถามจ๋าว่ากลัวไหม ในใจเราหวั่นนะหวั่นหวั่นนิดๆแต่ว่าเหมือนกับว่าเขายังอยู่ตลอดเวลาเออเหมือนเขาอยู่ร่วมกับเราตลอดเวลาเลยเพราะเพราะว่าจ๋าก็ เออพูดกับพูดกับย่าตลอดอะเออเวลาเดินผ่านไปผ่านมาแต่ว่าณตอนนี้จ๋าคือไปนอนอ่าที่ที่ของย่าที่เคยนอนอะเออ แล้วคราวนี้ ครั้งแรกที่ฝัน มันมันก็ยังไม่เห็นเป็นตัวเลขไงยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเลขใช่ไหมจ๋าก็ เออแค่ภาวนาเนาะว่าอ้าววันนี้ซื้อลอตเตอรี่แล้วนะอ่า จะเอาเลขฝาโลงเต็มๆอ่ะมันไม่มีที่จริงเลขฝาโลงอ่ะสี่แปดหกใช่ไหมแล้วคราวนี้ไม่มีไงจ๋าก็เลยเอ่อ เอาทุกตัวแต่ว่าได้ได้เลขท้ายสองตัวแปดหกทั้งหมดเออแล้วมีอยู่สองแผงอ่ะจ๋าก็เอามาหมดเลยแต่ว่าหาที่อื่นไม่มีแล้วนะเพราะว่ามันหมดเอ่อหมดแล้วนะคะลอตเตอรี่แล้วคราวเนี้ย ตกกลางคืนมาจ๋าก็ฝันจ๋าก็ไม่รู้ว่าฝันไปไหนนะคะอันเนี้ยคืนแรกเลยก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ตกมาคืนที่สองคืนที่สองอ่ะติดกันนะคะแต่ว่าจ๋าจุดธูปอ่าจ๋าจุดธูปบอกเพราะว่าเหมือนกับว่าอ่าญาติอะทางญาติอะเจอเหตุการณ์ผิดปกติอะไรประมาณเนี้ยแล้วเออก็ขอให้จ๋าขอจ๋าก็เลยเออจุดธูปบอกย่าบอกว่าเออถ้าถ้าย่าอยากได้อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็อ่าไม่รู้ว่าย่าอยากได้อะไรก็ให้เข้ามาเข้าฝันแต่ว่าคืนแรกอ่ะคือจ๋าได้ยินเสียงคนร้องไห้แต่จ๋าไม่รู้หรอกว่าอ่าใครเพราะว่าจ๋าก็ดูคลิปตลกไงแต่ไม่มีเสียงร้องไห้อยู่แล้วแล้วคราวนี้แม่กับพี่ชายก็นอนเพราะนอนกันสามคนใช่ไหมเออก็หลับโกนกันปูดเลยแล้วอ่าแล้วคราวเนี้ย ต่อมาจ๋าก็จุดธูปใช่ไหมแล้วตกกลางคืนมา ก็ฝันนั่นแหละเหมือนที่จ๋าเล่าให้ฟังในคลิปที่ที่ผ่านมาใช่ไหมอ่าว่าพี่ชายอ่ะ เขาก็ฝันเห็นแล้วในคืนเดียวกันด้วยนะคะเช้ามาก็คุยกันนั่นแหละเออพี่กับน้องก็คุยกันปกติทุกวันนะคะก็ชอบคุยกันอ่าพี่ก็บอกว่าย่าบอก เลขบอกว่าตั้งใจให้สองตัวแต่ว่าจำได้แค่ตัวเดียวคือจำได้แค่แปดอ่าย่าบอกเอ่อพี่ชายบอกจำได้แค่แปดเอาจ๋าก็บ่นเนาะว่าว่าทำไมจำอ่าแต่ไม่เป็นไรจ๋าก็เลยบอกเอ้าเมื่อคืนนี้ก็ฝันเหมือนกันแต่เมื่อคืนน่ะได้เลขสามตัวอ่าได้แปดสองสี่เอออย่างนี้นะคะได้แปดสองสี่แต่ในใจลึกๆโอ้ทำไมไม่ได้เป็นเลขฝาโลงแบบเต็มๆไปเลยเนาะสามตัวอะไรอย่างนี้ในใจในในใจคิดนะ แล้ว คราวนี้นะคะ แต่แต่ความเป็นจริงอะถ้าใครได้ดูคลิปเลขฝาโลงนะจะเห็นนะคะว่าข้างบนอะมันมีเลขอยู่หนึ่งชุดนั่นก็คือสองศูนย์นะ สองศูนย์ที่จ๋ามองเห็นสองศูนย์ใช่ไหมถ้าลากลงมามันเป็นสี่แปดหกนะคะสี่แปดหกนะไอไอเลขสามตัวข้างล่างเจมแจมอะแต่ข้างบนอะเป็นสองศูนย์เออนั่นแหละ แล้วคราวนี้ เมื่อคืน อันเนี้ย จ๋าก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังยังไม่ได้เล่าให้พี่ฟังฝันเพราะว่าเมื่อคืนนี้จ๋าก็พูดอีกแล้วไงอ่าแล้วจ๋าก็ฝันนะว่า เหมือนจ๋าไปไปไปที่ไหนก็ไม่รู้แหละ มันมันจำมันจำสถานที่ไม่ได้นะแต่เรื่องราวความฝันจ๋าจำได้แม่นเลยก็คือว่าพอจ๋าไปสถานที่ณณตรงนั้นน่ะเออแล้วคราวเนี้ย เหมือนกับว่าเขาทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้แล้วคราวเนี้ยจ๋านั่งอยู่บนโต๊ะ บนเก้าอี้อ่ะแล้วมีโต๊ะคั่นใช่ไหมแล้วตรงข้ามอ่ะมันจะเป็นอีกที่นั่งนึงแล้วคนก็เยอะมากเลยแล้วคราวนี้จ๋าก็นั่งแล้วคราวนี้อยู่ๆอ่ะ ย่าก็มานั่งตรงหน้าแต่ไม่ใช่ย่าตอนสมัยที่ท่านเสียนะ สมัยย่ายังเป็นสาวๆเลยเออสมัยย่ายังเป็นสาวนะ เขามานั่งย่าเข้ามานั่งนะคะและ จ๋าก็เขียนอะไรไม่รู้อุ้ยเยอะมากเลยตัวเลขอะเยอะเต็มไปหมด อันนี้ย่าก็เลยถาม ถามจ๋าว่าเขียนอะไรนักหนาย่าถามจ๋าเนาะจ๋าบอกเอ้าก็ไม่รู้หรอกก็เขียนไว้ก็เออเผื่อไว้เนาะก็เผื่อว่าชอบหรืออะไรอย่างงี้ย่าก็เลยอย่าไปหาเขียนอะไรเยอะแยะเขียนไปทั่วจะให้เลขแค่ตัวเดียวเนี่ยเอาไปซื้อเขาว่าอย่างงี้ก็เลยว่าเอ้า แล้วย่าจะให้ตัวไหนจ๋าก็ว่าอย่างนี้ เออย่าก็เลยบอกว่า จะบอกทีละตัวแล้วจำนะแกบอกงี้ครั้งแรกแกก็เขียนแกก็บอกก่อนแกบอกแปด แล้วก็สี่เว้นวรรคนานนะแปดแล้วก็สี่เอ้าพักนึงเนาะไอ้ด้วยความที่จ๋าชอบความมั่นใจ เอาก็เลยแล้วก็ย่าก็บอกใหม่อีกรอบสิจ๋าก็เลยบอกงี้เนาะจ๋าก็สำเนียงการพูดการจาจ๋าก็พูดอย่างนี้แหละตามความเป็นจริงก็พูดกับย่าแบบนี้แหละอ่ะย่าก็บอกใหม่สิก็ว่าอย่างงี้แกก็บอกอีก แปดสี่เอออันนี้นะคะ อันเนี้ยก็เลย เอามาฝากเพื่อนๆเผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปลุ้นโชคก็อยากให้ได้โชคด้วยด้วยกันนะคะก็คือว่าเมื่อคืนย่าก็อืมเป็นสมัยเป็นสาวนะไม่ใช่ตอนตอนที่ท่านเสียนะคะเออย้อนกลับไปเหมือนท่านเป็นสาวๆอยู่เลยแล้วท่านก็เขียนให้เลยนะคะเขียนเลขให้เลยเพื่อความมั่นใจนะคะแล้วท่านก็ย้ำเต็มๆเลยนะคะอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคือว่าไม่ได้บังคับหรือว่าอะไรทางนั้นนะคะยังไงวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ